บทสาธยายเรื่อง ศีล รากแก้วแห่งความดีงามและอิสรภาพ ตอนที่ 1 รากแก้วแห่งความดีงาม ศีลคืออะไร เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง เป็นการเดินทางกลับไปสู่รากฐาน สู่จุดเริ่มต้น และสู่หัวใจของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เราจะมาทำความรู้จักกับคำสั้นๆ แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ไพศาล คำนั้นคือ ศีล คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าศีลคือข้อห้าม คือกรอบ คือข้อบังคับที่ทำให้ชีวิตอึดอัด แต่แท้จริงแล้วนั่นเป็นเพียงการมองจากเปลือกนอก หากเรามองให้ลึกลงไป เราจะพบว่าศีลไม่ใช่ข้อห้าม แต่คือความปกติ คำว่าศีลนั้นมีความหมายหนึ่งว่าปกติ คือสภาวะปกติของมนุษย์ผู้มีจิตใจสูง มนุษย์โดยปกติย่อมไม่เบียดเบียนกัน ย่อมไม่ลักขโมยกัน ย่อมไม่ประพฤติผิดในทางเสื่อมเสีย การรักษาศีลจึงไม่ใช่การฝืนทำสิ่งผิดปกติ แต่คือการพยายามนำตนเองกลับคืนสู่สภาวะปกติอันดีงามต่างหาก เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน อาตมาขออุปมาว่า ศีลเปรียบเสมือนรากแก้วของต้นไม้แห่งความดีงาม ต้นไม้ใหญ่จะยืนต้นตระหง่าน ต้านทานพายุฝน และผลิตดอกออกผลที่งดงามได้ ก็ต้องอาศัยรากแก้วที่แข็งแรงและหยั่งลึกลงไปในดิน หากปราศจากรากแก้วแล้ว ลำต้น กิ่ง ก้าน ใบ ก็ย่อมไม่อาจเจริญงอกงามได้ ฉันใดก็ฉันนั้น สมาธิและปัญญาอันเป็นคุณธรรมขั้นสูงก็ย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากปราศจากศีลอันเป็นรากฐานที่มั่นคง แล้วรากแก้วนี้มีที่มาอย่างไร ศีลในพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากบัญชาของเทพเจ้าองค์ใด แต่เกิดขึ้นจากพระปัญญาธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงใช้ปัญญาอันยิ่ง สอดส่องดูสภาวธรรมตามความเป็นจริงจนเห็นแจ้งว่า การกระทำเช่นไรหนอ ที่นำไปสู่ความทุกข์ ความเดือดร้อน ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น และการกระทำเช่นไรหนอ ที่นำไปสู่ความสุข ความสงบเย็น จากนั้นด้วยพระมหากรุณา พระองค์จึงทรงบัญญัติและชี้แนะแนวทางแห่งการงดเว้นจากความชั่ว และการบำเพ็ญความดีเหล่านั้นไว้ให้แก่เรา ศีลจึงเป็นดั่งคำสอนของพ่อที่รักลูก ปรารถนาจะให้ลูกเดินทางไปในเส้นทางที่ปลอดภัย แล้วทำไมเราจึงต้องมีศีล เป้าหมายของศีลนั้นมีอยู่สองระดับที่ชัดเจน ระดับแรกคือ เพื่อประโยชน์สุขในปัจจุบัน ผู้ที่มีศีลย่อมเป็นผู้ที่ไม่ต้องเดือดร้อนใจในภายหลัง ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครมาจับผิดหรือลงโทษ เป็นผู้ที่นอนหลับเป็นสุข ตื่นขึ้นมาเป็นสุข และเป็นที่รักใคร่ไว้วางใจของคนรอบข้าง เมื่อคนในสังคมส่วนใหญ่มีศีล สังคมนั้นย่อมสงบสุข ปลอดภัยและน่าอยู่ ส่วนเป้าหมายในระดับที่สูงขึ้นไป คือเพื่อประโยชน์ในการบรรลุธรรม ศีลเป็นบาทฐานที่ขาดไม่ได้โดยเด็ดขาดของสมาธิและปัญญา จิตของผู้ที่ทุศีลย่อมเต็มไปด้วยความร้อนรน ความกังวล ความหวาดระแวง ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้จิตสงบลงจนเกิดเป็นสมาธิได้ และเมื่อไม่มีสมาธิก็ย่อมไม่มีปัญญาที่จะเห็นแจ้งในความจริง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทนำนี้คือ 1. ศีลคือเจตนาที่จะงดเว้นจากความชั่ว ไม่ใช่แค่ข้อห้าม หัวใจของศีลไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่เจตนาภายในจิตใจ ศีลจะบริสุทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อเรามีเจตนาที่จะงดเว้นจากการเบียดเบียนอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ไม่ทำเพราะกลัวถูกลงโทษ การเข้าใจเช่นนี้จะเปลี่ยนทัศนคติของเราจากการรักษาศีลเพราะถูกบังคับ มาสู่การรักษาศีลด้วยความเต็มใจ เพราะเห็นคุณค่า 2. ศีลเป็นรากฐานที่ขาดไม่ได้ของสมาธิและปัญญา นี่คือกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติที่ไม่อาจข้ามขั้นตอนได้ เปรียบเสมือนการสร้างตึกสูง เราไม่สามารถที่จะสร้างชั้นที่สองหรือชั้นที่สามได้ หากฐานรากยังไม่แข็งแรง นักปฏิบัติที่ละเลยศีล แล้วพยายามจะเจริญสมาธิและปัญญา ก็เปรียบเสมือนผู้ที่สร้างตึกบนพื้นทราย ซึ่งย่อมแต่มีแต่พังทลายลงในที่สุด 3. เป้าหมายของศีลคือความเย็นและไม่เดือดร้อนใจ อีกความหมายหนึ่งของคำว่าศีลคือความเย็น ตรงกันข้ามกับกิเลสที่เปรียบเสมือนไฟ ผู้ที่มีศีลจึงเป็นผู้ที่มีจิตใจเย็นสบาย และอานิสงส์ข้อแรกสุดของศีลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้คือ อวิปปิสารหรือความไม่เดือดร้อนใจ นี่คือความสุขพื้นฐานที่ประณีตและลึกซึ้งที่สุด เป็นความสุขที่เกิดจากการที่เราสามารถภาคภูมิใจในตนเองได้ว่า วันนี้เราไม่ได้เบียดเบียนใคร นี่คือภาพรวมของปรัชญาแห่งศีล ในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกถึงอานิสงส์หรือผลดีของการรักษาศีลในระดับโลกิยะว่า จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร